สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับ เป็นรูปทรงเหรียญพิมพ์ ยืนนะครับ ที่ไม่ค่อยได้พบเห็นนะครับจำนวนการจัดสร้างเหรียญที่เป็นพิมพ์ยืนนี่ค่อนข้างจะน้อยด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นพัฒน์ยั่งยืนครับ ปี สองห้าหกสี่ นะครับ รุ่นนี้ก็จำนวนการจัดสร้างก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็จะมีรายละเอียดทั้งรายการจองชุดกรรมการและรายการลุ้นเนื้อครับ ถ้าเป็นชุดกรรมการนะครับนี่ชุดกรรมการก็กล่องอย่างนี้เลยนะครับหนึ่งกล่องรับสามเหรียญครับ ก็จะมีเนื้อนวะลงยาแดงเนื้อสัตตะลงยาเขียวและเนื้ออัปปาก้าลงยาน้ำเงินครับ ส่วนรายการลุ้นเนื้อก็จะเป็นกล่องสีออกน้ำตาลอย่างนี้นะครับ ก็เขียนชื่อกล่องว่า พัดลั่นพัดยั่งยืนเก้าเก้านะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนนะครับ กับเหรียญรุ่นนี้ครับรุ่นพัดยั่งยืนนะครับ นี่เป็นใบจองนะครับ ใบจองเนี่ยก็จะมีพวกเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำด้วยนะครับ ราคาจอง ห้าพันห้าร้อย บาทจำนวนการจัดสร้างก็ เก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เนื้อเงินลงยาต่างๆ ก็จะสร้างประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญราคาจองประมาณ สองพันสองร้อย และ สองพันห้าร้อย เนื้อปากกาลงยาลายธงชาติก็ราคาจอง สี่ร้อย นะครับจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญส่วนชุดของขวัญที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดราคาจอง แปดร้อย บาทนะครับ ก็จะมีเนื้อนวะลงยาแดง เนื้อสัตตะลงยาเขียว และเนื้ออัปปาก้าลงยาฟ้า นะครับ ส่วนรายการรุ่นเนื้อจำนวนการสร้างอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลังครับ ฟังไม่ผิดครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลัง หนึ่งลังการันตีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญ เนื้อนวะ สี่เหรียญนะครับ หนึ่งลังคือเนื้อเงินหนึ่งนวะสี่นะครับ นวะเนี่ยจะเป็นหน้ากากชุบทองนะครับ เราก็จะมีพวกนวะ ลงยา ส่วนรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะลงยาเต็มก็จะเป็นเนื้อปากก้านะครับ ถ้าดูไปรายการกับ เนื้อทองทิพย์ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็จะมีเนื้อสัตตะลงยาขอบนี่เนื้อสัตตะ นะครับ เนื้อปากก้า เนื้อปากก้าก็มีทั้ง ลมดำซาตินลงยาแดง ลงยาเหลือง ลงยาเขียวโอ้ปากก้าจะลงยาพื้นเต็มนะครับ แล้วก็มีลงยาขอบด้วยหนึ่งรายการนะครับ ถ้าเป็นลงยาขอบนี่ก็จะสร้างเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็มี สอง เค นะครับ สอง เค พื้นเงินพื้นทองพื้นนาคอย่างละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เนื้อทองฉนวน ก็มีหน้ากากชุบเงินด้วยนะครับ ทองฉนวนลงยาขอบ ถ้าลงยาลายธงชาติ อุ้ยลงยาลายธงชาติเยอะนะเนี่ย ทองฉนวนลงยาลายธงชาติก็ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสิบหก เหรียญนะครับ แล้วมีทองประธาน เนื้อทองประธานก็ลงยาพื้นลายพรางแดงฟ้า ลงยาขอบก็จะเยอะหน่อยนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อทองทิพย์ลงยาสมิงขาวดำ โอ้โห เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ลงเป็นลงยาชมพูลงยาส้ม แล้วก็ลงยาขอบเหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็เป็นเนื้อทองแดง มีทองแดงอาบเงินด้วยนะครับ แล้วก็ทองแดงลมดำ ทองแดงลงยาขอบนะครับ รายการรุ่นทั้งหมดก็ ห้าสิบ รายการนะครับ ถ้าดูอย่างนี้เนื้อนวะก็หนึ่งลังมีเท่าไหร่เมื่อกี้ว่าแจ้งไป หนึ่งลัง อ๋อ หนึ่งลังมีสี่นะครับ พูดผิด หนึ่งลังมีสี่เหรียญนะครับ มาดูกันแล้วกันอ่ะผมมีตัวอย่างเล็กน้อยรุ่นนี้ก็ตอกเนื้อชัดเจนนะครับกล่องกรรมการก็แจ้งและกล่องสีขาวมาดูเนื้อนวะกันก่อนเลยครับถ้ากล่องรายการกล่องกรรมการก็จะเป็นกล่องฝาใสอย่างนี้นะครับกล่องฝาใสเขียนว่าข้างบนเขียนว่าพัดยั่งยืนเก้าเก้านะแต่ชื่อรุ่นเขาเขียนว่าพัดยั่งยืนนะครับ นี่ปีสองห้าหกสี่มาดูเนื้อ นวะก็ตอกนอนหนูชัดเจนนะครับ ตัวนี้ลงยาค่อนข้างจะสวยด้วยนะครับ ออกได้ไหมออกได้ไหมออกได้นะครับออกได้โอเค ออกได้นี่ครับ เขียนว่าพัดยั่งยืนเก้าเก้าเป็นพิมพ์ยืนเป็นลงยาคุยพื้นลงยาแดงนะครับ ก็ถือว่าชัดนะ ขอบเหรียญลายกระหนกต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมซูมให้อีกนิดความคมชัด โอ้ขนาด ดู เห็นเกศาหลวงปู่อยู่นะครับ ข้างล่างก็เขียนว่านี่ครับหลวงพ่อพัดนะครับวัดทานทหาร ด้านหลังก็เป็นยันนะครับ นี่เป็นยัน เขียนว่าที่ระลึกสร้างศาลาร้อยปีสองห้าหกสามเอ้า โอ้ในนี้เขียนว่าสองห้าหกสามแต่หน้ากล่องสองห้าหกสี่โอ้โห ที่จริงจะออกสองห้าหกสามแต่คงไม่ทันนะครับก็เลยพระเลทมาช่วงนั้นก็ราคาจองที่สองห้าหกสามก็เป็นสองห้าหกสี่ซะเยอะเลย แต่ด้านหลังเขียนว่าสองห้าหกสามนะครับนี่ นวะก็ตอกนอหนูชัดเจนและเลขโค้ดเป็นเลขไทยนะครับ นี่ชุดกรรมการก็จัดสร้างที่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้นี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะครับต่อไปครับเป็นเนื้อสัตตะ เป็นฝาใสเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อสัตตะลงยาจีวรลงยาเขียว สัตตะก็ตอกสอเสือครับแล้วก็เลขไทยเหมือนกันนี่ ปีหกสามนะชัดเจน <laughs> นะครับสุดท้ายก็เป็นเนื้อบาก้าครับ อาบาก้าลงยาจีวรพื้นฟ้าใช่ไหมครับนี่ อาบาก้าก็สวยนะครับนี่อาบาก้า ด้านหลังก็ตอกออ่างครับเนื้อบาก้าโอ้โหสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดดีไม่เก้าเก้าเก้าแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้โหตรงนี้ลายตรงนี้สวยดีครับเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำข้างนอกก็เป็นจุดไข่ปลานะจุดไข่ปลาโดยรอบด้วยนะครับส่วนไปรายการรุ่นเนื้อส่วนชุดกรรมการอ่ะนี่ครับดูชุดกรรมการกับชุดรายการรุ่นเนื้อนะอันนี้รายการรุ่นเนื้อนะครับเนื้อบาก้าลงยาชมพูนะ ดูครับ ไม่ได้แตกต่างนะไม่มีบอกว่าไหนเป็นชุดกรรมการนะครับ ผมยังหาไม่เจอว่าตรงไหนที่บอกเป็นชุดกรรมการนี่ นี่ก็ตอกเป็นออ่างเหมือนกันครับเนื้อบาก้า เห็นไหมครับ สุดท้ายก็จะเป็นเนื้อทองแดงทองแดงก็ตอกดอเด็กครับ นี่ครับที่มีเยอะๆก็จะเป็นนี่ครับลงยาจีวรซุ้มแดงขอบน้ำเงินเนี่ยที่ถ้าเป็นลงยาไม่เต็มสูบก็จะเยอะหน่อยนี่ครับดอเด็กครับชัดเจนนะครับ ก็รุ่นนี้ใครชอบก็สามารถเช่าหาบูชาได้ครับกับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมพิมพ์ยืนนะครับรุ่นพัด ยั่งยืนนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ